ตำถั่วกินพี่น้อง ตำถั่ว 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 ครับ จักสิกินหยัง ตำถั่วกินส้ม จวดจ๊าด ใส่มะขามเปียกพี่น้อง มะขามเปียก ปลาร้า ปกติก็ใส่แค่สอง พอ ชูรส ปลานิดหนึ่ง บ่นัวค่อยใส่เพิ่มนะ น้ำปลา น้ำมีหน่อยก็เลยใส่มะขามเปียกเอาพี่น้อง มันแปลกๆ นำแหน่จักหน่อย เปรี้ยวพอดี เอาความเปรี้ยวจักหน่อย มะนาวหน่อยก็เลย ย้อยบักขามเปียกมันจักหน่อยพี่น้อง นี่ สิออกส้มๆ หน่อย แซ่บ คัก แซ่บปานหยัง จั่งซี้ของแท้ โอ้ ครกใหญ่ บึ้ม เที่ยงกันพี่น้อง ตำแตงนี่แหละพี่น้องเอ้ย สวยเนาะ ตำแตง ตำแตงสวยๆ นี่ นะพี่น้อง เรียบร้อย